สวัสดีครับผมหมอต่อจาก Channel 10 นาทีกับหมอต่อนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึง 5 พยาธินะครับที่คนไทยรับประทานกันทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะทราบอยู่แล้วว่าพยาธิคือสิ่งมีชีวิตที่มันเข้ามาในร่างกายของมนุษย์เพื่อแย่งอาหารหรือว่าก่อโรคในร่างกายของเรานะครับแต่หารู้ไหมว่าเราเนี่ยอาจจะติดพยาธิตัวนั้นอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวเองเลยนะครับพยาธิบางชนิดเนี่ยก็อาจจะแค่แย่งอาหารจากเราไปนะครับแต่บางชนิดเนี่ยทำให้เราเป็นมะเร็งแล้วก็เสียชีวิตได้เลยนะครับซึ่งมะเร็งชนิดนี้นะครับประเทศไทยเนี่ยเป็นที่1ในโลกเลยนะครับว่าเจอเยอะมากและส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอดชีวิตด้วยหากคนไหนอยากจะรู้เนี่ยต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับก่อนจะเริ่มเนื้อหาในคลิปนะครับหากใครมีปัญหาสงสัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความงามเรื่องสุขภาพสามารถไปติดตามหรือว่าสอบถามผมได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ10นาทีกับหมอต่อได้เลยนะครับซึ่งผมก็จะเอาบทความทางสุขภาพมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันในนั้นด้วยนะครับอย่าลืมไปติดตามเพื่อรับฟังข่าวสารดีๆด้วยนะครับที่จริงพยาธิเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันชนิดเลยนะครับแต่ว่าพยาธิในคลิปนี้จะพูดถึงแค่5ตัวเท่านั้นที่มันก่อโรครุนแรงจริงๆแล้วก็พบได้บ่อยมากในประเทศไทยนะครับพยาธิตัวแรกนะครับก็คือพยาธิใบไม้ตับครับผมพยาธิใบไม้ตับเนี่ยลักษณะมันจะคล้ายๆใบไม้เราถึงเรียกมันว่าพยาธิใบไม้นะครับที่จริงมันมีหลายอวัยวะมากไม่ว่าจะเป็นในปอดนะครับในเลือดแต่ว่าในตับเนี่ยในประเทศไทยเจอได้เยอะที่สุดเลยนะครับและที่สำคัญนะครับมันทำให้เกิดโรคมะเร็งท่อน้ำดีด้วยนะครับเจอเยอะมากในแถบอีสานเพราะว่าพยาธิใบไม้ตับนะครับมันจะอยู่ในปลาที่ไม่สุกครับโดยเฉพาะปลาน้ำจืดซึ่งวัฒนธรรมการกินของประเทศไทยนะครับก็จะชอบกินปลาร้านะครับชอบกินส้มปลาชอบกินลาบก้อยปลานะครับที่ไม่ได้ผ่านความร้อนอะไรเลยซึ่งพวกไข่พยาธิเนี่ยก็จะอยู่ในปลาเหล่านี้แหละครับพอมันเข้าสู่ร่างกายมนุษย์นะครับมันก็จะเติบโตนะครับดูดเลือดดูดเนื้อของเราไปและไปโตเต็มที่ที่ตับของมนุษย์โดยเฉพาะในท่อน้ำดีนะครับหากคนไหนนะครับไม่อยากเป็นมะเร็งท่อน้ำดีนะครับต้องแก้ไขที่อาหารการกินก่อนเลยอย่างแรกก็คือต้องกินปลาสุกนะครับหากจะกินส้มปลาหรือว่าปลาร้าก็ต้องเอามาทำสุกก่อนนะครับห้ามไปกินแบบดิบๆเลยนะครับอันตรายมากๆพยาธิตัวที่2นะครับก็คือพยาธิตัวตืดครับไม่ว่าจะเป็นตืดหมูตืดวัวเนี่ยก็อันตรายทั้งสิ้นเลยนะครับซึ่งมันจะพบได้ในเนื้อหมูนะครับเนื้อวัวที่มันไม่สุกแล้วก็เจอในผักด้วยนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วรับประทานผักสดมีโอกาสติดพยาธิตัวตืดได้ไหมนะครับคำตอบคือมีโอกาสครับแล้วเจอได้ง่ายมากด้วยเพราะว่าผักสดในประเทศไทยนะครับจะใช้ปุ๋ยที่เป็นมูลสัตว์เนี่ยมาเป็นอาหารให้พืชผักของเรานะฮะซึ่งในมูลสัตว์เนี่ยแหละครับก็จะมีพวกไข่พยาธิเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งอาการของการติดพยาธิตัวตืดนะครับหากเราติดแล้วเนี่ยมันจะมีอาการอยู่2แบบเท่านั้นแบบแรกก็คือ อาการทางระบบลำไส้ของเรามันจะผิดปกติไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายเหลวเรื้อรังนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการปวดท้องเรื้อรังหรือบางคนนะครับถ่ายออกมานะครับแล้วมีตัวพยาธิหลุดออกมาก็เจอได้บ่อยๆนะครับถ้าเกิดมาด้วยอาการระบบลำไส้นะครับแปลว่าเพื่อนๆเนี่ยรับประทานเนื้อสัตว์ที่มันไม่สุกหรือมีการปนเปื้อนของพยาธิอยู่นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดเรารับประทานผักสดนะครับที่ไม่ได้ผ่านความร้อนแล้วก็มีการปนเปื้อนของไข่พยาธิอยู่เนี่ยจะมาด้วยโรคที่ชื่อว่า cysticercosis ครับลักษณะของโรคเนี่ยก็คือจะมีเหมือนเม็ดสาคูไปเกาะตามร่างกายในส่วนต่างๆนะครับซึ่งเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ยเคยมีข่าวมาว่ามีพยาธิตืดหมูนะครับไปติดอยู่ในลิ้นนะครับเจอสาคูอยู่ในลิ้นซึ่งอาการนี้นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีนะครับเพราะว่าที่จริงแล้วอาการที่หนักที่สุดของ cysticercosis เนี่ยก็คือมันไปในสมองของเราครับบางคนเนี่ยร่างกายอ่อนแอนะครับมันไปทั่วร่างกายเลยนะครับไอเม็ดสาคูของพยาธิตืดหมูเนี่ยพยาธิก็จะทำการฟักไข่อะไรอยู่ในสาคูนั้นนะครับถ้าเกิดไปตามแขนขาเนี่ยก็จะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามมาได้แต่ถ้าเกิดไปที่สมองเนี่ยอาจจะมีอาการลมบ้าหมูอาการชักกลับมาได้เหมือนกันนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างอันตรายมากแต่วิธีการป้องกันก็ง่ายมากเหมือนกันก็คือแค่กินของสุกแค่นั้นเองครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์นะครับหรือว่าแม้กระทั่งผักก็ห้ามกินดิบๆเลยนะครับพยาธิตัวที่3นะครับก็คือพยาธิไส้เดือนครับพยาธิตัวนี้นะครับเป็นพยาธิที่ตัวโตที่สุดแล้วนะครับในลิสต์ที่ผมจะเอามาพูดให้เพื่อนๆฟังวันนี้มันโตได้ถึงขั้นแบบเป็นเม็ดๆอย่างนั้นเลยครับมันจะเจอในดินนะครับที่อับชื้นนะครับอาหารที่มีการปนเปื้อนโดยเฉพาะอาหารที่มีแมลงวันตอมนะครับเพราะว่าแมลงวันเนี่ยมันก็จะไปเกาะตามพื้นใช่ไหมครับสุดท้ายขามันเนี่ยที่มาเกาะอาหารของเราก็อาจจะมีไข่พยาธิปนเปื้อนอยู่ซึ่งอาการของการติดพยาธิไส้เดือนนะครับมักจะมาด้วยอาการปวดท้องถ่ายไม่ค่อยออกเนื่องจากตัวพยาธิที่มันตัวโตมากๆเนี่ยยาวเป็นเมตรๆนะครับมันจะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยมีการอุดตันอุจจาระไม่ได้บางคนเนี่ยถึงขั้นต้องโดนผ่าตัดเพื่อเอารังพยาธิออกไปครับถ้าเกิดเพื่อนๆเคยเห็นสภาพเนี่ยมันเป็นภาพที่สยดสยองมากๆเลยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไม่ไปกินของที่มันมีการปนเปื้อนนะครับไม่กินอาหารที่ตกพื้นไม่กินอาหารที่มีแมลงวันตอมบ่อยๆนะครับไม่งั้นจุดจบของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะถูกผ่าตัดเพื่อเอาพยาธิออกจากลำไส้ได้เลยนะฮะพยาธิตัวที่4นะครับเรียกว่าพยาธิตัวจี๊ดครับซึ่งมันจะพบในพวกเนื้อสัตว์ที่ไม่สุกนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาไก่หรือว่าเนื้อกบที่ไม่สุกนะครับพยาธิตัวจี๊ดเนี่ยอาการก็คือจะเห็นเป็นเหมือนผื่นนะครับของการเคลื่อนตัวของพยาธิบางครั้งก็ไปที่แขนนะครับบางครั้งไปที่ขาแต่ถ้าเกิดโชคร้ายนะครับมันไปดวงตาได้ด้วยนะครับไอ้พยาธิตัวเนี่ยเวลามันเคลื่อนที่ไปทางไหนนะครับก็อาจจะก่อให้เกิดอาการปวดได้นะครับอาการคันตามมาได้พยาธิตัวที่5นะครับชื่อว่าพยาธิอะนิซาคิสนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเจอในคนที่กินแซลมอนดิบเลยนะฮะพยาธิอะนิซาคิสนะครับมันก็จะเจอในพวกปลาน้ำจืดหรือว่าปลาทะเลก็ยังเจอได้นะครับแต่ว่าอาจจะเจอได้น้อยกว่าในปลาน้ำจืดเล็กน้อยซึ่งอาการเนี่ยก็มักจะมาด้วยอาการทางระบบทางเดินอาหารเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับอาการถ่ายเหลวท้องเสีย แต่บางคนโชคร้ายเนี่ยตอนคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยไอ้พยาธิเนี่ยดันหลุดเข้าไปในปอดก็จะทำให้เกิดปัญหาโรคปอดติดเชื้ออะไรตามมาได้ค่อนข้างง่ายและพยาธิตัวนี้นะครับบางครั้งมันก็จะไปอยู่ในกระเพาะอาหารทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารมีแผลในกระเพาะอาหารตามมาได้ปวดท้องเรื้อรังบางครั้งเนี่ยแผลมันใหญ่มากๆเนี่ยก็จะเป็นโรคกระเพาะทะลุนะครับต้องผ่าตัดซ่อมแซมอะไรเลยก็มีเหมือนกันนะฮะก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับพยาธิ5ตัวต่อไปเนี่ยผมจะพูดถึงวิธีการป้องกันไม่ให้เราติดพวกพยาธิที่น่ากลัวเหล่านี้นะครับวิธีการที่1นะครับก็คือไม่กินของดิบนะครับไม่กินของที่มันตกพื้นไม่กินของที่มันมีแมลงวันตอมพูดง่ายๆก็คือกินอาหารที่มันดูสุกแล้วก็สะอาดนั่นเองครับข้อที่2นะครับในกรณีที่เราจะเลือกซื้อเนื้อวัวหรือว่าเนื้อหมูนะครับเราควรที่จะต้องดูละเอียดนิดนึงว่ามันมีเม็ดสาคูอยู่ในเนื้อหมูหรือเนื้อวัวหรือเปล่านะครับเพราะว่าไอ้เม็ดสาคูอันนั้นน่ะคือรังของพยาธิตัวตืดนะครับแต่ต่อให้เราเผลอรับประทานไอ้เม็ดสาคูนี้เข้าไปเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราทำการปรุงสุกมากๆเลยนะครับมันก็จะค่อนข้างปลอดภัยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรกับร่างกายเราไอ้พยาธิตัวนั้นก็จะตกไปเป็นอาหารของเราอีกทีนึงนั่นเองฮะซึ่งผมขอเลือกที่จะไม่รับประทานไอ้เม็ดสาคูดีกว่านะครับวิธีการที่3นะครับก็คือการรับประทานผักที่ผ่านการต้มหรือว่าการปรุงอาหารมาแล้วแต่ถ้าเกิดคนไหนเนี่ยต้องการกินผักสดจริงๆนะครับเราอาจที่จะต้องเอาไปล้างน้ำอย่างละเอียดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแช่พวกด่างทับทิมนะครับ 10-15 นาทีหรือทำความสะอาดด้วยการล้างน้ำไหลผ่านประมาณ 10-15 นาทีเหมือนกันนะครับการล้างแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ไข่พยาธิหรือว่าตัวพยาธิเนี่ยหลุดออกไปได้ค่อนข้างมากแล้วนะครับโอกาสปนเปื้อนก็น้อยแล้ววิธีการป้องกันข้อที่4นะครับในคนที่ชอบกินแซลมอนจริงๆเลยนะครับกินปลาดิบเนี่ยก็ต้องเลือกซื้อปลาดิบที่เป็นเกรดซาซิมินะครับเนื้อปลาเกรดซาซิมินะครับเขาจะเอาไปทำการฆ่าเชื้อโรคก่อนที่จะเอามาเสิร์ฟให้เราแล้วนะครับวิธีการฆ่าเชื้อโรคของเขาเนี่ยก็คือจะต้องไปแช่ในช่องฟรีซอุณหภูมิ-35 องศาเนี่ยนานอย่างน้อย 12 ชั่วโมงหรือว่าอุณหภูมิ-20 เป็นระยะเวลา 7 วันนะครับซึ่งการทำอย่างนี้นะครับจะทำให้ไข่พยาธิแล้วก็ตัวพยาธิเองเนี่ยตายไปแล้วนะครับต่อให้เรากินไปเนี่ยมันก็จะเป็นแค่โปรตีนบำรุงร่างกายของเราแค่นั้นเองแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเขาเอาแซลมอนหรือว่าปลาดิบมาเสิร์ฟเราในแบบที่มันปลอดภัยใช่ไหมครับเราอาจจะต้องเลือกดู packaging นะครับหมายถึงผลิตภัณฑ์ในการบรรจุอาจจะต้องเป็นแพ็กเกจที่เป็นสุญญากาศนะครับแล้วก็ไม่ใช่ไปเลือกปลาที่มันวางอยู่บนพวกถาดน้ำแข็งอะไรประมาณนี้ซึ่งพวกแพ็คสุญญากาศนะครับเขาก็จะต้องมีพวกวันหมดอายุนะครับมีที่อยู่ของบริษัทชัดเจนถึงจะมีความน่าเชื่อถือนะครับวิธีการป้องกันข้อที่5นะครับคือการทานยาถ่ายพยาธิในกลุ่มเสี่ยงครับเพราะว่าบางคนเนี่ยชอบกินของดิบมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลาบก้อยนะครับส้มปลาปลาดิบเนื้อหมูดิบอะไรประมาณนี้เราอาจจะต้องทานยาถ่ายพยาธิอย่างน้อย 3-6 เดือน 1 ครั้งนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคหรือพยาธิเนี่ยมันโตจนไปอุดตันลำไส้ของเราหรือว่าไปก่อให้เกิดมะเร็งในลำไส้ของเรานะครับแต่เชื่อผมเถอะว่า วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดคือการทานอาหารสุกไม่ควรกินของดิบเลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 5 พยาธิที่คนไทยรับประทานกันทุกวันเลยนะครับหากเพื่อนๆไม่อยากติดพยาธิเนี่ยก็อย่าลืมเอาคลิปของผมไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับก่อนจะจบคลิปนะครับหากเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาเรื่องผิวเรื่องสิวเรื่องฝ้าเรื่องริ้วรอยนะครับผมได้ทำครีมออกมานะครับชื่อแบรนด์ว่าวาชิสกินแคร์นะครับหากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นสนใจในรายละเอียดหรือว่าอยากจะสั่งซื้อ ก็สามารถอ่านได้ที่คำบรรยายใต้คลิปได้เลยนะครับสุดท้ายนี้หากเพื่อนๆคนไหนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ